เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นเอรันดอร์นะฮะมาเจอฟอเรนติโนนะครับ ก็เอรันดอร์เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถชนะฟอเรนติโนได้นะครับ แต่ว่า step เนี่ยเอาจริงนะฟอเรนเทียนนะ เราเล่นเอรันดอร์ก็ยังชนะยากเลยนะแต่ถ้าถามมาว่าตัวไหนชนะฟอเรนติโนบ้าง ตัวนี้ครับชนะฟอเรนติโนนะครับเอาไปเจอกันได้เผื่อใครหมั่นไส้หมั่นแค้ว แค้นแขนคันแค้วเนี่ยเออไปเล่นได้นะครับเออดู step การรำของเขาแล้วกันนะ step การรำของเขาเป็นยังไงนะวิธีการเจอเจอฟอเรนติโนจริงๆนะแค่ต้องหลบดอกให้ได้พยายามอย่าโดนดอกนะแล้วพยายามอย่าโดนแปะด้วยถ้าโดนแปะออกอย่างเดียวครับผม แล้วก็คือพวก อ่า spell ต่างๆนะผมให้วันนี้แล้วแล้ว flicker ไปแล้ววันนี้เห็นปะ step การรำของมันเอาเรื่องไม่ละดูดิดูแล้วผมจะโดนก่อนเลยนะโดนก่อนเลยไหมเอาอะไรนะเอาดิเอาดิเอาดิเอากลัวกลัวกลัวมาละเอาดิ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  หวาดเสียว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 จังเลยเฮ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวจังเลยเอา อย่างเยอะ หวาดเสียวแบบนี้จะจอน เราต้องอาศัยช่วงที่ฟลอเรนติโนเขาคิดว่า เป็นโอกาสทองของเขาแล้วเราก็จะ counter attack นี่โอกาสของกู อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้นะอะไรแบบนี้ ต้องมีแหละ จริง <coughs> เสร็จแล้วก็รอไปทุกคนเราก็ไปรีนะเราเคลียร์คลิปเสร็จเราก็ไปรีทุกคนรอมันกลับมาอีกครั้งนี้ step การรีก็แบบนี้นะแล้วก็ฟึบกลับที่เดิม เอาเรื่องฟลอเรนติโนพยายามหลบดอกให้โดนนะจริงๆเนี่ยใช้ sense อย่างเดียวทุกคนตัวนี้ใช้ sense อย่างเดียวนะแต่ว่ามันสู้สู้ฟลอเรนติโนเพราะมันโยกมันนะโยกมันจัดโยกมันจัดเอาดิเอาดิโยกมันจัดอะแต่ว่าเคลียร์คลิปก่อนนะเคลียร์คลิปอันดับหนึ่งนะผมถ้าเราไม่เคลียร์คลิปเราจะไม่เซรียิปกันมันยิปนะแล้วมันเก็บเลือดไปแล้ว oh my gosh oh my gosh จะไม่เก็บไม่เก็บตอนนี้เคลียร์คลิปก่อนนะครับเราพยายามต่อนะดีงงดีวิบวับปั๊บปั๊บปั๊บปิ๊บปิ๊บนี่เอาดิวิบวับปั๊บปิ๊บปิ๊บนี่เอาดิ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 ยิงคน ดีกว่ายิงคนดิเอาเออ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 เฮ้ยเอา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  ลำโหดไม่ดูเอา เงินนำโหดหรือเงินนำไม่รู้แต่คิวไปแล้ว เอาเลยครับ เป็นไงชนะไหมทุกคนอยากลองเล่นไปลองดูกันได้นะแต่ทุกวันนี้เนี่ยแวนน่าจะเกินเซิร์ฟแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้ที่ผมเล่นล่าสุดเนี่ยก็ไม่ค่อยเจอแวนแล้วนะเจอแบบพวก ไม้เกงก่อยสนอยต่อยหน่อยนะผมเออเฮ้ยอ่ะโดนแปะไปทีนึงน่าจะ วลายสิ้นแล้วแต่วันนี้ยังอยู่โอ้ย ยังไม่ตาย <laughs> เอาเรื่องของที่ออกก็ออก ตาม top เซิร์ฟนะทุกคนผมก็ไม่ได้ออกอะไรพี่แพงนะสำหรับเวลาที่เจอฟลอเรนติโน่นะเอาว่านี่แหละ บ่มีอย่างมากมายดอกเฮาเด้อบ่มีอย่างมากมายเด้อ บ่มีอย่างมากมายดอกเฮาเด้อนี่นี่เอาดี step การโยกเอาดิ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 แป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้วงงเหมือนกันฟลอเรนบอกเฮ้ยอะไรอะไรเนี่ยทำไมเรื่องของครึ่งหลอด งงจังเลยเนี่ยจริงๆเราตีสดได้นะทุกคน แต่เราเคลียร์คลิปก่อนนะเคลียร์คลิปอันดับแรกนะถ้าคลิปเราได้เคลียร์คลิปก่อนนะเงินเรานำแน่นอนเวลเรานำแน่นอนทำอะไรได้สบายแน่นอนบอกเลยนี่คือการ recap นะอันนี้คือการ recap นะครับผม recap นะ recap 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 อุ้ยโอ้ยเหมือนดักอนาคตเลยสะดักอนาคตเลยนี่ขนาดโอ้ยไม่ได้กดรอด้วยนะดูสิเอาดูสิเอาธรรมดาที่ไหนธรรมดาที่ไหน ท่านั้นที่รักษาป้อมเลยไม่กดรอด้วยกดรอตีป้อมดีไหมไม่รอเลยแต่นี้ไม่ลงไม่รอแล้วคีบก็ไม่ตีป้อมก็ไม่ตีเอาเรื่องจัดแล้วมาเอาฟอเรนดอกว่าวดอกว่าวดอกว่าวแล้วไงดอกว่าวดอกว่าวดอกดอกว่าวดอกว่าวดอกว่าวดอกดอกว่าวดอกว่าวดอกว่าวไปดี ตีบ้านแม่งเลยดีไหมเนี่ยตีบ้านแม่งเลยไหม ตีเลยไปรอกดดันได้แล้วก็ต้องเอาให้สุดตีบ้านดีโอ้โหเคคลิปก่อน อันดับแรกเคคิวผมอย่าลืมอย่าลืมเออ อย่าลืมเคคลิปก่อนอย่างงี้ปึ๊บโยกไปดิเอองงไปดิโยกไปดิเออโยกไปดิ late game เราเข้าสู้ฟอร์เรนยากแล้วคนเราสู้ตอนนี้แหละเราสู้ตอนนี้แหละครับผมเราผมทำไงผมโชว์เอา ไม่กลับเงาไงเออตายเลยเห็นไหม นี่ไม่พอ late game บอกเลยนะว่า คือมันจะแทงเราไม่กี่ดอกหรอกเราก็ตายแหละฉะนั้นจบได้รีบจบ คือเมื่อกี้นี้นี่ คือพลาดไม่ยอมเกคีฟนี่ไอ้เกคีฟมันไม่รอดไปแล้วเออมันต่อยป้อมเราใหญ่เลยทุกคนปะ มันก็ต้องรีบเหมือนกันแล้วมันพยายามจะสวนแล้ว ulti แปะโดนด้วยจังหวะนี้แล้วผมพยายามเล่นผมพยายามโยกอยู่แล้วมันมาต่อตัวฟอเรนติโนอาโกเนสกาสโกเนสกาเอาแล้วไงแล้วล้ำล้ำหน้าไอ้บ้านผมนี่ล้ำหน้าดุดเดี่ยวโรนโดซันมาโรโกโดไงล่ะแล้วจังหวะนี้จะมาเก็บเลือดแต่ก็ต้องเจ็บตัวไปหน่อยแล้วกันนะเก็บเลือดเจ็บตัวนี่พลาดแล้วบอกเลยนะว่าต้องกลับไปเติมลงเติมเลือดอีกมึงโดนกูสอยบอมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เอาไงแล้วมาสิมาสิ ulti ไม่มีเจ็ดวิคลิปสำคัญนะที่คลิปสำคัญปึ๊บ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 นี่เอาดิปึ๊บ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  เฮ้ยเอามันดักเห็นไหมมันดักมันไม่รู้เรื่องนะมันรู้เรื่องรู้ภาษานะตอนนี้รู้เรื่องรู้ภาษา skill สองมาพอดีเลย
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest.
step มันยังมี เอ
I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
อ ตีตด งดเชื่อเปิดตัวแทงป้อมด้วย
Statement, the top is so vacant.
จบ
I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces.
ประมาณนี้ สำหรับการสู้ฟลอเรนติโนนะ จริงๆเนี่ยฟลอเรนคนนี้ก็น่าเก่งนะแต่ว่า ก็ถือว่าผมก็ยังชนะอยู่นะครับก็อยากจะบอกนะว่าใครจะเล่นเอ็นดอร์ไปเจอฟอร์เรนอะไรอย่างงี้ก็ ฝึก step เยอะอืมฝึก step ไปเยอะเลยเพราะว่า step เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะอืมถ้าเรา step ไม่ดีเนี่ย งามไส้เลยนะวันนี้สำหรับวันนี้นะขออนุญาตพาทุกคนไปดูก่อนสามสองดาวเลยนะ ซูพีมอนวอลเลอร์ เจอกันคลิปหน้าทุกคนเดี๋ยวผมไป bye